เฮ้ยเมื่อวานประท้วงกินหมูกระทะหน้าโรงพักอันนั้นอ่ะ
อ๋อ
แค่สงสารตำรวจสัตว์อ่ะ ยืนคุมอยู่น่าจะหิวเหี้ยนั่งแดกหมูกระทะโชว์
แม่ง สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ไหน
นะ
อยู่ที่ไหนครับ
ไม่รู้สิ วันนี้เราอยู่ที่ร้านคู่กรรมหมูกระทะ
คู่กรรม
โกโบริหมูกระทะแม่โจ้
โคโบริ แม่โจ้นะฮะ
ร้านโกโบรินะครับก็คือเรามาถ้ามาจากทางแม่โจ้เนาะก็เลี้ยวเข้ามาทางวัดมงคลเศรษฐี
ครับ
เราเจอเซ็นทรัลเศรษฐีปุ๊บก็เลี้ยว ขวาขวาซ้ายขวาเข้ามาอีกสัก100
ครับ
เมตร200 เมตรก็จะเจอแล้วครับร้านอยู่ทางขวามือ อ้าวกูพูดแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวหาว่าไม่บอกร้านนี้อยู่ที่หัวละ189 บาทครับผม
ตะกี้บอก179
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมเห็นป้าย
ไหนดูป้ายดิ
ดูร้านนี้มีของกินเยอะมากผมมีวันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยอันนี้ครับเขาจะมีจุดเด่นที่มีอาหารหลากหลายสองนี่ครับเนื้อหมูของเขามาจากฟาร์ม
นี่
คืออย่างน้อยอ่ะรับรองเลยว่าเนื้อหมูของเขาอ่ะเป็นเนื้อหมูที่สดและสะอาดมาก มีคุณภาพ
อวยเปล่า
แล้วก็เนี่ยครับมันจะมีหมูมีหมูหมักหลายอย่างมากมีหมัก
เมื่อกี้ตักอะไรมาบ้าง
ผมมีหมูหมักสาหร่ายหมูหมักเทริยากิแล้วก็หมูหมักงาแล้วก็มีเนื้อด้วยแล้วก็มีสามชั้นมีสันคอแล้วที่สำคัญของร้านเนี้ยหมูหมักทำงาเนี่ยเด็ดมากนุ่มจริงๆ
ตอนนี้น้ำเดือดละ กินก่อนแล้วกัน
สิ่งที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งของร้านที่นี่คือน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มงาน้ำจิ้มเขียวแล้วก็น้ำจิ้มแดง แล้วผมบอกเลยว่าน้ำจิ้มเนี่ยเขาทำมาเองเขาไม่ได้ซื้อมาดังนั้นความหอมความอร่อยของพริกเราว่าเด็ดมากขนาดคนกินคีโตยังคีโตแตกเพราะได้ชิมน้ำจิ้มนี้
ครับผม
จริงๆ
อ่า
ใช่แล้วสำคัญที่สุดคือน้ำกระทะเนี่ยมันจะเดือดเร็วมากทุกคนอย่าลืมระวังน้ำตรงนี้ขาดเด็ด
อ๋อคือมัน
ดูดินี่แป๊บเดียวเนี่ย
เหือดเร็ว
แห้งละ
อันนี้ยังผมยังไม่ตักเลยนะเนี่ยเออ
น้ำซุปเขาเนี่ยผมบอกเลยว่านะว่าอร่อยจริงเมื่อกี้ผมลองเอาหมูจุ่มลงไปอันนี้ไม่ทำเลยนะแค่หมูจุ่มลงไปแล้วชิม
หมูจุ่มหรือหมูกระทะ
โอ้ยเฮียร้อน
หมูจุ่มนะ
เนี่ยอร่อยนี่ยังไม่ได้จิ้มอะไรนะแต่แค่หมูจุ่มลงไปน้ำซุปเขาอร่อย
เขาใส่คนอเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่าอร่อย
เป็นไงบ้างฮะ
อร่อย
ทำไมไม่มีผักเลย
วันนี้มากินอะไร
อ๋อหมูกระทะ
ครับไม่ใช่ผักกระทะ
อ๋อโอเค
แล้วเนี่ยเขาบอกอะไรพายพัฒนาฟาร์มเนี่ย
อ๋อ โอเคโอเคโหเตาทองเหลืองนี่ว่าไม่ได้นะโคตรร้อนเลยแฮมไหม
นะครับ
แต่ไม่แฮม
นะครับ แต่มันจะได้ความนุ่ม
อ๋อ คือ
เราถ้าคือมันจะไม่เหมือนเราทองเหลืองนะคือมันได้ความนุ่ม
อ่า อ่า
มันจะไม่ย่างให้สุกมากพอดีพอดีแต่ผู้หญิงเขาชอบใส่แห้งอ่ะก็เตารูอ่ะ
เตารู
ด้วยความแห้งเด็ด
แต่อย่างนี้ก็โอเคนะง่ายดี
เติมน้ำหน่อยพี่ละเห็นไหมแห้งละ
ตะกี้เบาไฟแล้วนะ
ผมเร่งไฟละ
อ๋อ
ที่หนึ่งนะไออุ่นอุ่นไอรักไออุ่น
อืม
อันนี้ผมว่าเนี่ยอร่อย นี่แม่งขนาดทอดเสร็จแล้วนะ
ไหนโชว์ดิของกินอ่ะ โชว์กล้องดิ
อ๋อ
เออ
อันนี้ผมก็ไม่รู้เคยแต่ผมชิมก่อน อ๋อเป็นฟักทองทอดฟักทอด อันนี้เนี่ยเป็นหมูบดคลุกเกล็ดหิมะทอด
อ๋อ เออ
และอย่างมีตับทอดด้วยนะ
เกล็ดหิมะเฮียอะไรเกล็ดขนมปัง
เกล็ดขนมปัง ตอนเด็กไงแล้วก็มี เกี๊ยวซ่า
เออ
มีหลายอย่างอ่ะแต่ผมนี่ผมชอบผมเลือกมา
เออ
แล้วนี่อร่อยมากขนาดทอดมานานแล้วนะแต่มันมีความนุ่มมันไม่ได้กรอบแบบเกินไป
เออ
อร่อย อันนี้ก็เพิ่งเคยลองดู ก็โอเคอันนี้ตับไม่ตับ
ตับ
โอเคนะตับทอด
ตับหวานไหม
ไม่คือมันเนี่ยมันไม่แห้งอ่ะพี่มันอร่อยอร่อยมันกำลังฉ่ำพอดีพอดีเลย ลองชิมดู
คีโตแตกเลย
ไม่เอา อร่อย
อืม
เออนี่ขนาดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ
ทำไมเหมือนมี อะไรหวานๆอยู่ในตับเลยวะ
น้ำจิ้ม
จิ้มใช่ไหม
ใช่
เออ
ตับทอดที่แม่ทอดกินตอนเด็กอย่างนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูน้ำจิ้มกัน นี่เป็นน้ำจิ้มเขียว
อ่ะลองน้ำจิ้มมาสามอย่าง
น้ำจิ้มเขียว
จิ้มเขียวเป็นไงมั้ง
หอม รสชาติของพริกกระเทียม
อ่า
มันเปลี่ยนมันไม่ใช่น้ำจิ้มแบบปั่นขายทั่วไป ไม่เผ็ดมากเพื่อน แต่ถ้าคนชอบเผ็ดก็เติมได้แต่ผมว่านี่อร่อยแล้ว
กำลังไม่มันมีที่แค่เติมเนาะ
แล้วผมมาชอบกินน้ำจิ้ม งาบวกกับน้ำจิ้มแดง
สุดยอด
ไม่ได้ปั่นนะแต่แบบนี้เวลาเราจิ้มอ่ะ ได้ทั้งสองอย่างเลยด้วยกัน น้ำจิ้มงามันให้ความหอมหอมมากแล้วน้ำจิ้มแดงเนี่ยมันให้ความหวาน มีความกลมกล่อม ฮะ ลองน้ำจิ้มงาแล้วมันจะมันไปหน่อยผมเอาน้ำจิ้มแดงมาตัด ไม่ผมชอบ
อืม แต่เอาแฮมมาดิ
เฮ้ยแฮมนี้ ของดีเลย
แฮมดีนะ
แฮมดีปูอัดก็ดี
คือวัตถุดิบดีอ่ะ
ใช่
อืม
ปูอัดเขาเนี่ยถ้าไม่ได้เกรงใจอะไรอ่ะผมจะแกะกินสดๆเลยแต่นี่เอาต้มมาละ
ได้เหรอวะ
ก็มันก็ไม่ได้หรอกแต่ผมว่ามันก็น่าจะกินได้อ่ะ
ตกลงได้หรือไม่ได้
เออ
แต่หมูร้านนี้มันหลากหลายเนาะ
วันนี้หลากหลายวันนี้เรามาอันนี้มาครั้งที่สอง
ครั้งแรกประทับใจอะ
ครับใจหมูนุ่มวันนั้นผมทานปันเสร็จมา ผมก็
เลยต้องได้กินแต่หมูนุ่มใช่ไหม
ไม่ใช่หมูนุ่มแบบหมูหมักนะมันคือหมูหมักนุ่ม
อืมอืมไม่ใช่หมูนุ่มแบบหมูสับ
อืม แต่หมูนุ่มแบบหมูสับเขาก็มีแล้วเขาหมักแบบจะเป็นแบบหมักงาด้วยนี่เรากำลังต้มอยู่ เราต้มเป็นก้อนเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะอร่อยไม่อร่อยอันนี้ชิมแบบไม่ต้องชิมจิ้มก่อนนะ
เด้งไหม
แป้ง โอเคอ่ะก็เหมือนหมูทั่วไปโอเค ไม่ได้มีมันมากเกินไป โอเค หัวหมักนี้นะเอาไปเป็นไส้ ไอ้อะไรหลายอย่างอร่อยนะ
ไส้ซาเปา
แล้วก็น้ำเหนือน้ำ หลอกข้างกล้วย
เฮ้ย ค่อย
อะไรไม่ดีไม่ดีก็ตัดทิ้งนะพี่
ๆที่ร้านนี้มีอาหารทะเลป่ะฮะ
นี่คือ เต็มปากเต็มคำ
ค่อยๆเดี๋ยวแกน
หลังจากที่เราไปตักหมูมาครับ เราเห็นอาหารทะเล เขาเติมตลอดแหละแต่คือด้วยความที่เราสองคนเป็นคนไม่ชอบกินอาหารทะเลเท่าไหร่
เพราะว่าผมแพ้กุ้ง
ผมแพ้แกะกุ้ง
<laughs> อยู่ด้วยกันได้
จริงก็แกะให้ผู้หญิงนะครับไม่ค่อยแกะให้ผู้ชายมากผู้ชายก็เลยขี้เกียจแกะ ก็มีกุ้งมีหอย มีหอยตลับด้วยแล้วก็หอยจุ๊บอะไรไม่รู้นะ
เออ
ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่แต่มีกุ้งกุ้งก็เติมตลอดนะ กุ้งก็เป็นกุ้งอะไรกุ้งแม่น้ำอะตัวเล็กๆอะไม่เล็กมากจริงก็ในราคา189ใช่ป่ะ
อืม
แล้วมีอาหารทะเลอย่างเงี้ยแล้วก็มีหมูอะไรที่โอ้โหคุ้มเลยไม่พอนี่ refill น้ำด้วย น้ำนี่ก็มีน้ำทุกอย่างที่เป็นน้ำหวานนะ แล้วก็มีน้ำสมุนไพรด้วย ดังนั้นก็นะครับมาลองดู
คุ้มนะ
ใช่ครับ แล้ววันนี้เราก็มีข่าวดีอีกอย่างนะครับ
ว่า
รถเราแบตหมด <laughs> ผู้ชมคิดท่านใดสนใจช่วยก็มาช่วยจำแบตให้หน่อยก็ดี <laughs> วันนี้เรากินให้อิ่มกินให้สบายก่อน
ก็ส่วนไม่ได้มาเนี่ย
เรื่องแบตค่อยว่ากันแล้วกัน
จากใครน้อง เป็นจาก ฉันได้ไหม
เอาละครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับก็คือไม่รายการหรอกคือมากินนั่นแหละ ก็สรุปไว้ว่ามาสองคนยอดอยู่ที่378 บาท แล้วก็เขาบอกว่าอร่อยมากแล้วก็คุ้มค่า
เมนูที่ประทับใจที่สุดคืออะไรฮะ
เมนูที่ประทับใจสำหรับผมนะผมชอบ หมูหมักเขามีหลายอย่างแล้วก็หมักอร่อยแล้วก็ไม่ได้หมักเสียรสชาติหมูเท่าไหร่
กินทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง
โอเค
แล้วก็อย่าลืมตบท้ายด้วยโค้กพี่บิ๊ก ไม่ได้เห็นนานแล้วนะ
โค้กมีเติมไม่อั้นนะฮะ
ปกติเราเจอโค้กขวดเล็กโค้ก บิ๊กไม่เจอนานแล้ว ต้องลอง
โอเค
ขอบคุณครับยังไงก็คราวหน้าถ้าไปกินที่ไหนก็เจอกับเราสองพี่น้องใหม่นะครับผมวันนี้โชคดีบ๊ายบายลิเวอร์พูลแชมป์ครับ ถ้าเราจะมาร้านเนี่ยมีช่องทางติดต่อ Facebook ไหมหรือว่าอะไรไหมครับ
อ๋อมีเพจครับ
มีเพจชื่อเพจอะไรครับผม
โกโบริหมูกระทะ
โกโบริหมูกระทะเราสามารถที่จะ search แล้วเข้าไปแล้วห ร้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตกหัวละเท่าไหร่นะครับที่นี่
ว่าอันนี้189ครับ
189นะครับมีอาหารทะเลด้วยนะครับผมโอเคก็
ครับ มีสองสาขา
มีสองสาขาเลยครับ
มี เจ็ดยอดอีกที่หนึ่งครับ
มีเจ็ดยอดอีกที่หนึ่งด้วยเจ็ดยอดอยู่ตรงไหนครับ
ครับ อยู่ติดเส้นคันคลองเลยครับก่อนถึงแยกภูคำ
เส้นคัน อ๋อโอเคครับผม
ครับผม
ก็คือใครสนใจที่จะมาที่นี่ก็สามารถที่จะ search เข้าไปได้คือ “โกโบรินะครับจะเป็นคู่กรรมที่ผมมุกมาเล่นไม่เอานะมุกเมื่อกี้ไม่เล่นเอานะเอาเป็นร้าน “โกโบรินะครับผมโอเคนะขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผมไปกลับบ้านกัน